สวัสดีครับ พบกับผมหมอซองนะครับ แล้ววันนี้ก็มี Pick a Deck มาให้ทุกท่านได้เลือกกันนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะครับ ผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องของความรักนะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็ Pick a Deck อันนี้ก็มี topic ที่ว่าดูดวงส่วนตัวนะกันนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นชีวิตของคุณในการที่คุณต้องตัดสินใจเอาเอง หรือว่าชีวิตของคุณแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองในส่วนของไพ่ชุดนี้นะครับ ก็มาเริ่มไพ่ที่กองแรกกันนะผมไพ่กองแรกเนี่ยไพ่ชื่อว่า Tarot of the Ranut นะครับผมแล้วไพ่ใบชุดที่สองเนี่ยเป็น Golden Tarot นะครับผมแล้วก็ชุดที่สามเนี่ยเป็น Magic นะผม Dreamer Tarot นะครับผมก็เดี๋ยวให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานว่าความรักของเราจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของการดูดวงส่วนตัวกับผมหมอซองนะครับผมก็ยินดีที่รู้จักกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็ขอแสดงความอะไรเขาเรียกว่าเหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตสมาธิในการเลือกไพ่ชุดนี้นะครับผมขอให้ไพ่ยิปซีโปรดทำนายดวงชะตาของผู้ที่เข้ามาดูดวงนะครับผมว่าดวงความรักของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ก็มาเริ่มที่ไพ่ชุดแรกกันนะครับผมไพ่ชุดแรกเป็น Tarot of the Ranut นะครับผมก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ The Empress เข้ามานะครับผมเป็นภาพความรู้สึกความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นไพ่ของผู้หญิงชุดขาวนะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถามว่าเป็นยังไงบ้างเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเราพร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตของใครสักคนหนึ่งแล้วเราพร้อมที่จะดูแลรักษาหรือก็เยียวยาใครสักคนหนึ่งแล้วแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีความใสซื่อบริสุทธิ์อะจนบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยความรักเนี่ยมันเป็นยังไงผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้ The Empress ใบนี้บอกว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงหลายๆคนที่อายุประมาณวัยกลางคนนะผมตั้งแต่ประมาณยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจนถึงประมาณสี่สิบนะครับผมขึ้นไปนั่นเองเป็นภาพของความรู้สึกที่ผู้หญิงเหมือนกับพร้อมจะไปสร้างครอบครัวอยู่ในช่วงของการที่พร้อมจะเป็นความรักในการดูแลความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจริงใจจริงจังหรือว่าการที่เหมือนกับว่าอยากจะสร้างครอบครัวแล้วแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าเดทที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าความรู้สึกที่เราสามารถรักใครสักคนนึงการที่เราจริงใจกับใครไปการที่เรารักใครมากๆแคร์เขามากๆเนี่ยกลับเป็นไพ่เดทเข้ามากี่ครั้งแล้วที่ต้องเจ็บกี่ครั้งที่ต้องเสียใจ ผมนี่คือว่าไพ่ใบนี้นะผมเป็นไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ Death เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมันจบลงไปแล้วในความรักที่เราเคยดีเคยมีความอ่อนไหวมีความอ่อนโยนรักใครด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับใสซื่อบริสุทธิ์จริงใจกับใครไปแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้มันจบไปแล้วกับสิ่งสิ่งนั้นมีไพ่ขึ้นมาว่าหกถ้วยในปีนี้นะผมมีไพ่ขึ้นมาว่าหกถ้วยผมเลยคิดว่าตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยที่จบไปหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้างมีสิทธิ์ที่พบเจอความรักแบบใหม่เข้ามาไพ่หกถ้วยใบนี้จะเป็นความรักครั้งแรกที่เรารู้สึกแบบอีกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งได้กลับไปเป็นคนเดิมได้กลับไปเป็นคนที่เหมือนกับมีค่าได้กลับเป็นคนที่เหมือนกับว่าเริ่มคิดที่จะสร้างครอบครัวหรือว่าเริ่มวางแผนชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาไพ่ขึ้นมาว่าสามถ้วยกับหกถ้วยผมเลยคิดไพ่สองใบนี้บอกชาวราศีไม่ใช่ราศีสินะว่าคนที่เลือก pick a deck อันนี้นะครับผมว่าอาจจะมีคนคนหนึ่งกลับมาในส่วนของชีวิตของคุณอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือแฟนเก่าที่ได้กลับมาคบกันหรือกลับมาคืนดีกันก็ได้หรือได้กลับมาพูดคุยเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับใครก็ตามที่เขายังไม่กลับมามีไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดเหรียญเข้ามานะครับไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับเห็นไหมครับด้านหลังเขาเนี่ยเจ็บปวดแค่ไหนเขาเหมือนกับเป็นรอยแผล เป็นรอยแผลเป็นเป็นรอยถูกทำร้ายมานะครับผมถ้าเกิดหันไปดูข้างหลังหรือว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยเขาเจ็บปวดเขาเสียใจมาเยอะกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมเลยคิดว่าไพ่ชุดนี้นะครับผมสำหรับคนที่เลือกชุดนี้เนี่ยมาบอกว่าเราเองเนี่ยน่าจะผ่านความเจ็บปวดความเสียใจอะไรมาเยอะก่อนที่จะเจอความรักที่มันดีๆในปัจจุบันหรือว่าการที่เราจะได้พบเจอใครสักคนนึงที่ เขาจะกลับมาหาเราอีกหรือกลับมารักเราอีกพอไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ว่าเรากลับมาคบกันมันเหมือนกับว่าการที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะเราคบกันมาเยอะเหมือนกับไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้เห็นไหมครับว่าข้างหลังเนี้ยเหมือนกับเราผ่านปัญหาเราผ่านความเจ็บปวดเราเสียใจมาตั้งกี่ครั้งแล้วกับคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเขาเองก็ยังเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นคุณค่ารู้ว่าใครทนกับเขาได้รู้ว่าใครรักเขารู้ว่าใครใจอ่อนกับเขารู้ว่าใครดูแลเขานั่นเองไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้บอกว่าถ้าใครถามถึงคนรักเก่าว่าจะกลับมาไหมผมบอกไว้ก่อนว่าชุดนี้กลับมานะครับแต่อาจจะไม่ได้กลับมาตอนนี้หรืออาจกลับมาแล้วก็ได้และใครก็ตามถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยมันจบไปแล้วล่ะปิดไพ่เดทเข้ามาจะได้พบเจอใครใหม่หรือเปล่ามีไพ่ขึ้นมาหกถ้วยกับสามถ้วยนะครับผมจะได้พบเจอคนใหม่ที่เข้ามาคุยกันในรูปแบบของเพื่อนคนสนิทหรือว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาหรือว่าทางโซเชียลทางออนไลน์นะครับผมจะเป็นการพูดคุยกันก่อนเพราะไพ่ทำไมถึงเป็นทางโซเชียล ไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามันคุยกันรู้เรื่องมันคุยภาษาเดียวกันและเห็นไหมครับผมว่าเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงยืนถือตะเกียงแล้วเหมือนกับว่าเขารออะไรบางอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะเดินออกไปหาแสงสว่าง ผมเลยคิดไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณเองอาจจะเคยเจ็บปวดเคยเสียใจมาแต่คุณก็คงจะรอคำตอบไปหลายท่านว่าเฮ้ยความรักเก่าครั้งนี้หลายๆท่านอาจจบไปแล้วแต่หลายๆท่านอาจจะไม่จบไพ่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเรารอสักอย่างหนึ่งว่าครั้งนี้มันจบจริงๆหรือเปล่านะครั้งนี้จะเลิกกันจริงๆหรือเปล่าไพ่ The Judgment เลยบอกว่าเรารอคอยคำตอบรอคอยดูว่าความมืดความเสียใจความเจ็บปวดครั้งนี้เนี่ยมันจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วไหมมันจะเจ็บปวดครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหรือมันยังไม่จบเพราะว่าเราพร้อมที่จะเดินออกไปหาแสงสว่างแล้วเราพร้อมจะหลุดพ้นแล้วถ้าเกิดมันจบแล้วจริงๆถ้าเกิดมันพังแล้วจริงๆแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดเหรียญกับ Empress เข้ามาบอกว่ามันเคยเป็นความรักที่เป็นการสร้างครอบครัวการที่เหมือนกับว่าผ่านอะไรกันมาเยอะคบหากันมานานแล้วเราเคยเจ็บปวดเคยเสียใจกับเขามาเยอะเคยผ่านปัญหาอุปสรรคมาด้วยกันมาเยอะไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้เหมือนกับคบกันมานานแล้วแหละหลายปีแล้วแหละนะครับผมคงเกินหนึ่งปีแน่นอนแล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยถามว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างในส่วนคนที่ยังไม่พบเจอใครหรือว่าคนปัจจุบันนะครับผมที่คุณยังรอคอยอยู่ไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญผมไม่คิดไพ่ใบนี้มาบอกว่าคนที่เลือก pick a deck อันนี้นะผมบอกว่าคุณจะพบเจอคนที่เขามีความมั่นคงความมั่นคงความจริงใจและก็จริงจังนั่นเองนะครับสำหรับใครถ้าเกิดไพ่ The Empress เข้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณตอนนี้นะจะเป็นโอกาสในการที่เราได้กลับเป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งได้เริ่มคิดรักใครสักคนหนึ่งได้คิดเหมือนกับวางแผนอนาคตวางแผนสร้างครอบครัวหรือคิดความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังแล้วก็จริงใจกับใครสักคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองไพ่คิงถือเหรียญใบนี้บอกว่า เขาเป็นผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนที่ผิวขาวนะครับผมผอมไม่อ้วนเท่าไหร่แล้วก็เป็นไพ่ของคิงถือเหรียญเข้ามาอาจจะไม่อ้วนแต่ว่าอาจจะเป็นหุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ King ถือเหรียญนะครับมั่นคงมั่งคั่งหรือว่าแสดงออกว่าเออเขาเป็นคนที่มีนะมีฐานะพอสมควรเลย และก็เป็นคนที่เหมือนกับรักเราจริงๆแล้วก็ดูแลเราได้อย่างแน่นอนพอไพ่ขึ้นมาว่าสามถ้วยกับ King ถือเหรียญมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันนะครับแล้วไพ่ทำไมผมถึงพูดว่าต่างชาติหรือว่าต่างภาษาเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่าแปดไม้เท้าเป็นการติดต่อทางโซเชียลทางไกลหรือว่าคนต่างจังหวัดคนที่อยู่คนละที่กับเราหรือพบเจอกันทางไกลนั่นเองนะครับไพ่แปดไม้เท้าใบนี้บอกว่าถ้าคุณจะรอใครสักคนหนึ่งที่มันเหมือนกับคุณเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดเหรียญกับ The Empress เข้ามาแล้วมันเป็นไพ่ Death อะคุณเคยเจ็บปวดคุณเคยเสียใจแล้วคุณไม่ต้องคุณคิดว่าคุณจะจบแล้วอะผมคิดว่าถ้าคุณตัดสินใจจบคุณจะพบเจอคนคนนี้แหละเข้ามาแต่ถ้าคุณกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยนะครับผมมีไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands คุณจะกลับไปหาคนคนนี้อีกหรือเปล่าสำหรับใครหลายๆคนถ้าเกิดกำลังคบกับคนเก่าแล้วก็รอคนเก่ากลับมาหาคุณอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาอาจจะกลับมาแต่ไพ่ King of Wands ใบนี้บอกว่าเขาก็ยังเป็นคนคนเดิมเห็นไหมครับผมว่า King of Wands ใบนี้เห็นไหมว่าเขาเหมือนกับปากเขาเนี่ยเปื้อนเลือด นะครับไพ่ปากเขาเปื้อนเลือดแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจการที่เขากินอะไรเป็นอาหารก็คือกินความเจ็บปวดเป็นอาหารเขาเป็น King of Wands นะผมเป็นผู้ชายของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับเอาแต่ความคิดเอาแต่อารมณ์เอาแต่ความต้องการของเขาเองเป็นที่ตั้งก็เลยคิดว่าคุณจะกลับไปหาคนที่เขาเหมือนกับดีแต่พูดดีแต่ทำดีแต่บอกแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้แคร์หรือว่าไม่สนใจที่จะชัดเจนกับเราเลยนั่นเองหรือไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands เป็นคนที่เหมือนกับเวลาเราเจ็บปวดเวลาเราเสียใจเวลาเราให้ความรักกับเขาไปหรือว่ายอมเจ็บปวดเพื่อเขาเนี่ยเขากลับไม่ได้แคร์เราเลยอีกหรือเปล่าผมเลยคิดว่าคนเก่าๆเนี่ยสำหรับคนที่เลือก Pick a Deck อันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ในการที่เขาจะกลับมาทำร้ายคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจอีกนะครับผมและไพ่ขึ้นมาว่า The Magician ด้วย ผมเลยคิดว่าไพ่ The Magician ใบนี้มาบอกคนที่เลือก Pick a Deck อันนี้ว่าเขาอาจจะกลับมาแต่เขากลับมาด้วยคำพูดต่างๆนานาที่เขารู้ว่าต้องพูดยังไงถึงคุณถึงจะให้อภัยเขาเขารู้ว่าเขาต้องทำยังไงถึงคุณถึงจะเชื่อเขาแต่ Magician ใบนี้บอกว่ากี่ครั้งแล้วที่เขาพูดกับคุณแต่เขาทำไม่ได้กี่ครั้งแล้วที่เขาเหมือนกับวันที่คุณมีน้ำตาเขาไปอยู่กับใครวันที่คุณเจ็บปวดวันที่คุณเหงาวันที่คุณต้องการเขาเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนและนี่หรอคือคนที่บอกว่ารักกันนี่หรอคือคนที่บอกจะดูแลกัน ไพ่ The Magician ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอคนคนหนึ่งที่เขาพูดทำดีทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นคนดีนาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าเอาคนดีนาทีสุดท้ายเนี่ยกลับมาหาชีวิตเราอีกต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็มาดูชุดที่สองกันนะผมเป็น Golden of Tarot นะผมก็มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามาสำหรับสาวๆหลายๆท่านเป็นไพ่ The High Priestess อาจจะเป็นความรู้สึกที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบคนที่เลือกชุดนี้เนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะต้องการนะครับผมมีความรู้สึกมีหัวใจต้องการความสัมพันธ์ที่เข้ามาดูแลเข้ามาห่วงใยความรู้สึกของเราเข้ามาแคร์เรานั่นเองเป็นสาวๆแบบนี้แหละนะครับผมหรือเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบนี้แหละที่ต้องการการ take care ต้องการการดูแลในวันที่เรามีปัญหาในวันที่เรารู้สึกเหงา รู้สึกเสียใจรู้สึกหดหู่รู้สึกอ้างว้างอะไรเงี้ยนะครับไพ่ขึ้นมา The High Priestess ต้องการคนที่เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ จริงใจดูแล take care เอาใจใส่นะครับผมไพ่ The High Priestess ใบนี้เนี่ยบอกว่าเราเป็นคนที่แบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบน้อยใจแล้วก็ต้องชอบความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องการให้คนรักของเราเนี่ยเข้าใจเราหรือว่าใช้ความรู้สึกมากเกินไปในการตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามา ถามว่าทำไมเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้า ผมไม่คิดว่าไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดนะผมมาเลือก Pick a Deck อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีความรักที่ค่อนข้างจะโอเคเลยอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับสี่ไม้เท้าเข้ามาเป็นความรักที่อาจจะมีการ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของการสร้างคู่ชีวิตแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ย King of Wands เข้ามากับไพ่ Temperance แน่นอนครับถ้าเกิดคนถามว่าปัจจุบันนี้ล่ะความรักของเราเป็นยังไงบ้างความรักของเราเจอ King of Wands เข้ามากับ Temperance เข้ามา ถามว่าทำไมเราถึงไม่รู้สึกน้อยใจได้ยังไงถ้าเราไม่รู้สึกเสียใจได้ไง เราไม่ต้องการการใส่ใจไม่ต้องการการ take care ได้ไงก็เพราะตลอดมาคุณอาจจะอยู่ความรักที่เหมือนกับไพ่ Temperance ไพ่ Temperance ใบนี้บอกว่าเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายความรักของเขาเหมือนกับไม่เหมือนกับที่เราทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งไปไพ่ Temperance ใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับมันเหมือนกับมีเราเนี่ยแหละที่ใส่ใจเขาทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยรักใครต้องใส่ใจเขาตลอดรักใครต้องทุ่มเทตลอดสุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนกับว่าพอเราทุ่มเทไปแล้วพอเรารักไปแล้วเนี่ยเขากลับไม่รู้สึกเหมือนอย่างเราแบบนั้นเลยแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมี King of Wands เข้ามาด้วยไพ่ King of Wands ใบนี้คุณบอกเลยว่าคุณอาจจะเจอคนที่เหมือนกับ King of Wands อย่างที่บอกไปครับผมเป็นคนที่เลือกที่จะปกป้องตัวเอง protect ตัวเองมากกว่าเพราะว่าจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขามีไฟอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนเขาเลือกที่จะจับหัวใจตัวเองแล้วก็ protect ร่างกายตัวเอง protect หัวใจตัวเองไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเจ็บปวดเสียใจคุณอาจจะพบเจอคนที่เหมือนกับคิดมาก นะครับผมคิดมากแล้วก็ค่อนข้างจะคิดเยอะในการที่จะคบกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเวลาคบกันนะครับเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือว่ายังมีปัญหาหลายๆอย่างที่เรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาแล้วก็เรื่องของอารมณ์ด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้เรียกว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่ยังไม่เจอคนที่จะพร้อมที่จะเข้ามาดูแลเราพร้อมจะเข้ามา take care เราจริงๆหรือใส่ใจเราจริงๆในวันที่เรารู้สึกรักใครสักคนหนึ่งในวันที่เรารู้สึกรักใครหรือคบใครหรือว่าเต็มที่กับใครสักคนหนึ่งไป แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่สองถ้วยสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดจบกับความรักแบบนี้ไปเนี่ยจะพบเจอไพ่ขึ้นมาว่าสองถ้วยผมเลยคิดว่าไพ่คนที่เลือกชุดนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาในการที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นความสุขต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นความรักให้แก่กันนั่นเองเพราะว่าจะเป็นภาพของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงยืนคู่กันแล้วก็เหมือนกับถ้วยสองอันเนี้ยก็เหมือนกันผมไม่คิดว่าคุณเนี่ยควรจะเจอความรักที่เหมือนกับคนที่รักเราเหมือนกันคนที่รู้สึกกับเราเหมือนกันคนที่แคร์เราเหมือนที่เราแคร์เขาเหมือนกันนั่นเองไพ่ใบนี้เนี่ยผมผมขอแบ่งแยกก่อนนะครับชุดนี้กับชุดนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงคุณต้องการความรักที่คนเข้ามาดูแลใส่ใจคุณวันที่คุณเสียใจวันที่คุณมีน้ำตาคุณอยากให้คนเข้ามาแคร์คุณแต่คนคนนี้เขาเหมือนกับ ไม่ได้แคร์คุณเลยทั้งทั้งที่เราเนี่ยเป็นไพ่ The High Priestess ทั้งทั้งที่เราเนี่ยรู้สึกรักเขาทั้งทั้งที่เราเนี่ยแคร์เขาต้องการความสัมพันธ์ที่อยากให้เขาเนี่ยมาใส่ใจเราบ้างอยากให้เขามาแคร์เราบ้าง นะครับผมไพ่ King King of Wands ใบนี้กับไพ่ The High Priestess บอกว่าคุณพบเจอคนที่เขาเหมือนกับไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรือคุณต้องการแต่ไพ่ขึ้นมาว่าสองถ้วย ผมไม่คิดว่าความรักของคุณสำหรับคนโสดที่จบปัญหาความรักมาแล้วเนี่ยจะพบเจอคนที่เข้าใจเรา พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยน เข้ามาพูดคุยกันได้ดีเข้ามารักกันใส่ใจกันมากกว่า เหมือนกับที่เราต้องการที่จะเป็นเลย เราให้อะไรเขาไปเขาให้อย่างนั้นกลับคืนมา และไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ The Emperor เข้ามาด้วยนะครับผม Emperor ใบนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่า เป็นคนที่ค่อนข้างจะผิวขาวหรือว่าผิวไม่ดำนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ท้วมๆหน่อยนะครับเพราะไพ่ Emperor ก็เห็นอยู่เนาะแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วหน้าที่การงานค่อนข้างจะมั่นคง มีการดูแล take care ใส่ใจ แต่นิสัยของเขาเนี่ยคนค่อนข้างจะขี้หึงนะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ The Lover เข้ามาด้วย ผมเลยคิดว่าคนที่เลือก Pick a Deck ชุดนี้ Golden Tarot เนี่ยอาจจะพบเจอคู่รักนะผมคู่ของคุณจริงๆนะครับผมสำหรับใครถ้าเกิดยังไม่เจอเข้ามาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าสองไม้เท้าเอ้ยขอโทษครับผมไพ่ขึ้นมาว่าห้าเหรียญนะครับผมกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามา ห้าเหรียญกับเด็กถือไม้เท้าใบนี้เนี่ยผมสองชุดนี้ก็มาบอกว่าถามว่าทำไมถึงยังไม่เจอเพราะเด็กถือไม้เท้านั่นเองเด็กถือไม้เท้าคือคุณอาจจะยังไม่ถึงขั้นอายุมากพอต้องดีการเดินทางต่อไปเรื่อยๆในการที่ค้นหาคำตอบความรักผมบอกเลยว่าสำหรับครับสำหรับใครถ้าเกิดอายุยังไม่ถึงยี่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยก็ยังไม่เจอคนนี้เข้ามาหรอกคุณจะพบเจอคนนี้ก็ต่อเมื่อคุณอายุยี่สิบห้าปีนะผมจนถึงประมาณสามสิบจะเจอคนนี้เข้ามานะครับหลายๆท่านเป็น Queen of Wands ด้วยสามสิบพอเจอปุ๊บนะครับผมถามว่าแล้วสำหรับคนที่อายุสามสิบบวกล่ะจะเจอเมื่อไหร่ล่ะนะครับ Queen of Wands ใบนี้บอกว่าจะเจอตอนอายุไม่เกินสี่สิบนะครับผมให้แค่นี้นะและใครที่อายุเกินสี่สิบเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาเรื่องความรักแบบนี้แหละเป็นไพ่ขึ้นมา The High Priestess Queen of Wands เข้ามาเจอปัญหาความรักอะไรนี่ครับผมพูดไปแล้วเนาะแบ่งแยกเป็นสองชุดชุดแรกเนี่ยนะครับเวลาที่เราใส่ใจใครเวลาที่เราเหมือนกับรักเขาเวลาที่เราแคร์เขาเขากลับไม่เคยมาสนใจเราเลยไม่ใยดีกับเราบ้างเลยเรื่องความรู้สึกตรงนี้นั่นเองไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเลยสำหรับคนที่อายุมากแล้วก็เจอคนรักแล้วมีตัวเป็นตนแล้ว นะครับผมเป็นแฟนกันแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจเราเหมือนที่เราใส่ใจเขาเลยเขาไม่แคร์เราเหมือนกับที่เราแคร์เขาเลยเขาไม่รู้สึกกับเราเหมือนกับที่เราทุ่มเทรู้สึกให้กับเขาเลยนั่นเอง ไพ่ใบนี้บอกว่าหลายๆท่านถ้าเกิดมีแฟนมีคนคบแล้วเนี่ยก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับแต่สำหรับใครที่เกิดหลุดพ้นมาแล้วเนี่ยมีไพ่ The Emperor The Lover เข้ามากับเด็กถือไม้เท้าคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีทางไปต่อจะพบเจอความรักที่เป็นไพ่ The Lover เข้ามาไพ่ Emperor เข้ามาเป็นคนอายุมากกว่าเข้ามาทำให้คุณเหมือนกับอยากจะไปเที่ยวกับเขาอยากจะไปนู่นไปนี่กับเขาอยากจะมีการเดินทางกับเขาหลายๆอย่างแต่ไพ่อย่างที่บอกไป Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะคิดเยอะเหมือนกันเลยจะพ้นไม่พ้นคนที่คิดเยอะหรอกแล้วก็เจอไพ่ Emperor เข้ามาคนที่ขี้หึงด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมีความคิดมีการเป็นเหมือนกับแบบแผนก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาเลยมีความคิดเป็นของตัวเองมีการวางแผนมีการคิดที่อยากจะทำอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยด้วยตัวของเขาเองโดยที่บางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่เข้าใจเขาทั้งหมดพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมี Queen of Wands เข้ามา Queen of Wands ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบนะครับ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับบางทีเราก็ไม่กล้านะที่ตัดสินใจเข้าไปพูดหรือเข้าไปคุยกับเขามากมายตรงๆพอไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือดาบเขาอาจจะเห็นเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเด็กวุ่นวายอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมองเราแล้วเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเราแอบเราอาจจะคุยกับเขาบ่อยๆเราอาจจะมีการตามถามไถ่ตามห่วงใยตาม take care เขาแต่บางทีเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ มันเหมือนกับอะไรอะบางทีเขามีความคิดมีความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่อาจทำเวลาส่วนตัวของเขาอยู่มีการทำงานมีการทำนู่นทำนี่โดยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับบางทีเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับโมโกรธเขาหรือไม่พอใจเขาหรือคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเรากำลังหาความเจ็บปวดใส่ตัวเองอยู่หรือเปล่านะเรากำลังหาการที่ทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่าแต่ไพ่ The Lover ใบนี้กับไพ่ห้าเหรียญเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาว่างเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเขาจะกลับมาแคร์คุณกลับมาดูแลคุณกลับมาตามง้อคุณนั่นแหละ ผมไม่คิดว่าคุณสองคนเนี่ยจะมีปัญหากันเรื่องความไม่เข้าใจกันสำหรับใครหลายคนที่มีปัญหากับแฟนทะเลาะกับแฟนแล้วถามว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปไพ่ห้าเหรียญผมคิดว่าคุณสองคนเนี่ยมันเหมือนกับการที่ง้อกันไปง้อกันมางอนกันไปงอนกันมาอยู่แบบนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดความรู้สึกต่างๆที่คุณสองคนอาจจะไม่ได้เข้าใจกันมากพอแต่ไพ่ขึ้นมาว่า The Lover คุณสองคนก็จะเป็นคู่รักกันอยู่พร้อมที่จะไปต่อยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับยังรักกันยังเป็นคู่รักกันยังมีความรู้สึกที่รักกันอยู่นั่นเองแต่ไพ่ขึ้นมาว่าอารมณ์อาจจะเป็นของอารมณ์เท่านั้นเองที่คุณต้องมีการปรับจูนมีการตามง้อตาม ตามง้อตามงอนกันบ้างอย่าให้เขาเนี่ยง้อเราอยู่ฝ่ายเดียวอย่าให้เขาเนี่ยตามเราอยู่ฝ่ายเดียวไพ่ห้าเหรียญใบนี้ก็เหมือนกับอยากให้เราเนี่ยไปตามหาด้วยนะครับผมกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามา สำหรับใครหลายคนถ้าเกิดจบความรักมาแล้วแล้วก็ความรักปัจจุบันเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นมาว่าห้าเหรียญกับเด็กถือไม้เท้าอยากให้คุณเนี่ยบางทีเนี่ยก็เหมือนกับเด็กคนนึงที่ไปเดินไปเดินตามหาความรักหรือตามหาหัวใจของเขาของเราเนี่ยกลับคืนมาบ้างนะครับผมบางทีเขาอาจจะเดินหนีคุณไปหรืองอนคุณไปเนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ยเหมือนกับไปตามรักคืนใจตามรักคืนสู่หัวใจของคุณนั่นเองนะครับ โอเคครับผม และสำหรับไพ่ชุดที่สามนะผมก็เป็นไพ่ขึ้นมาว่า Mystic นะผมแล้วก็ Dreamer Tarot นะผมอาจจะพูดภาษาอังกฤษอันแรกไม่ค่อยถูกเพราะว่ามันอ่านยากเหมือนกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเป็นไพ่ของไพ่ Temperance เข้ามานะครับผมแล้วก็ไพ่สองเหรียญอันนี้ผมขอบอกเลยคนที่เลือกชุดที่สามเนี่ยตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างเป็นความสัมพันธ์ที่ไพ่สองเหรียญกับ Temperance อยู่บนความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยขั้นไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่เลยอยู่บนความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ค่อยมั่นคงเลยนะครับผมเขาเหมือนกับคนที่รักตอนแรกเนี่ยดีมากตอนแรกรู้สึกเหมือนกับโอเคทุกอย่างตอนแรกนี่ดีเลยอะไรก็ดีไปหมดแต่มาวันนี้เหมือนกับไพ่ Temperance กับไพ่สองเหรียญเธอเปลี่ยนไปแล้วเคยได้ยินคำนี้ไหมการเปลี่ยนแปลงเธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อไปเธอเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนี้มองดูน้ำที่มันไหลไปไพ่คนนี้เหมือนกับไพ่มองดูเหรียญสองเหรียญที่มันเหมือนกับไม่เท่ากันทั้งที่มันเป็นเหรียญเดียวกัน ผมคิดว่าเนี่ยคนคนนี้คือคนคนเดิมคนคนนี้คือคนคนเดิมที่เขาเคยบอกรักเราคนคนนี้คนคนเดิมที่เขาเคยรักกันเราสองคนคือคนเดียวกันคนเดิมที่เราเคยมีความรักความรู้สึกดีต่อกันมาก่อนแต่วันนี้กลับไพ่ขึ้นมาว่าคนเดิมคนนั้นเนี่ยเขาหายไปไหน คนเดิมคนนั้นเนี่ยเขาตายไปไหนไปอยู่ที่ไหนนั่นเองไพ่ใบนี้บอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วความรักมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ใช่คนที่เรารู้จักอีกต่อไปเธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อไปนั่นเองทั้งตัวแล้วก็หัวใจเลยนั่นเองเพราะสองเหรียญกับ Temperance บอกว่าทั้งความรู้สึกทั้งความมั่นคงทั้งความสุขต่างๆทั้งสิ่งดีๆต่างๆที่เคยมีต่อกันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วจริงๆไพ่ใบต่อมานะผมขึ้น Wheel of the Year กับ Wheel of Fortune เข้ามาถามว่า เขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าไพ่ขึ้น Wheel of the Year กับ Wheel of Fortune เข้ามาบอกว่าเขายังมีการวนเวียนกลับมาอยู่ยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะครับผมความรักของเขาอาจจะไม่มั่นคงไม่เสมอต้นเสมอปลายไม่รู้สึกเหมือนเดิมแต่อาจจะยังไม่มั่นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันเพราะไพ่ Wheel of the Year เข้ามาหรือกงล้อโชคชะตาเนี่ยยังหมุนเวียนอยู่ในในส่วนของคิงถือเหรียญคุณสองคนอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับเขาเคยผมบอกไปแล้วเนาะช่วงแรกๆเขาเคยดีเขาเคยมั่นคงต่อคุณเขาเคยรักคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เขาต้องรู้แน่นอนครับผมว่าใครคือหนึ่งเหรียญของเขา ใครคือคนที่ดูแลเขาใครคือคนที่ห่วงใยเขา ใครคือคนที่รักเขามากที่สุดไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้กับไพ่คิงถือเหรียญใบนี้บอกว่า คนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยอาจจะเจอคนรักของเราเนี่ยที่เหมือนกับไม่มั่นคงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะผมเขาอาจจะเหมือนกับไม่ใช่คนเดิมๆที่เคยคบกันหรือรู้สึกดีกันตั้งแต่ตอนแรกแต่ยังไงก็ตามคนคนนี้ก็จะกลับมาเป็นคนเดิมเพราะคุณเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะคุณที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแล take care คนที่คุณรักอย่างมากเลยเห็นไหมครับผมเหมือนคุณทิ้งเหรียญเอาไว้อะแล้วคุณก็เดินออกมาจากบ้านหลังเนี้ยเห็นไหมครับเป็นภาพของหญิงคนนึงเห็นไหมเขาเดินออกจากบ้านหลังเนี้ยทั้งๆที่เขาทิ้งเหรียญเหรียญนึงเอาไว้ทิ้งดอกไม้ทิ้งต้นไม้เอาไว้นะผมสิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้ ผมเลยคิดว่าคนรักของคุณที่คุณเขาจากคุณไปหรือคุณเดินจากเขาไปเนี่ยผมคิดว่าคุณทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้กับเขาคุณทิ้งอะไรรู้ไหมครับคุณทิ้งความรู้สึกดีๆคุณทิ้งการดูแล take care ความใส่ใจคุณทิ้งสิ่งต่างๆนานาที่เหมือนกับคุณเนี่ยมีเท่าไหร่คุณใส่หมดคุณมีอะไรคุณให้เขาเต็มที่เวลาคุณรักใครเนี่ยคุณรักมากคุณให้เขาทั้งใจ นะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าเกิดเราไม่รักกันถ้าเกิดคุณสองคนเลิกกันแล้วถ้าเกิดคุณสองคนจบกันไปแล้วแล้วจากกันไปแล้วเนี่ยหรือไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าขอให้รู้ไปเถอะครับผมว่าคุณน่ะทิ้งความรู้สึกไว้ทิ้งคำว่ารักไว้ในใจเขา หากวันใดเขาเสียใจหากวันใดนึงเขาร้องไห้หากวันใดวันหนึ่งเขาเจ็บผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปค้นที่ไหนไม่ต้องไปเดินหาใครอยู่ในใจของเขาเนี่ยแหละเขาจะรู้ว่าอะไรอยู่ในใจของเขาก็คือคุณเนี่ยแหละที่ทิ้งความรู้สึกต่างๆทิ้งคำว่ารักที่คุณเคยให้อะไรที่คุณเคยมอบให้เขาเนี่ยเหมือนกับเราให้เขาเนี่ยไปไว้แล้วให้เขาไปในใจแล้วทิ้งไว้ในใจของเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอ้เปิดผิดไพ่ใบต่อมานะผมไพ่ขึ้นมาว่า King of Wands ไพ่ใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับ King of Wands ใบนี้กับไพ่เก้าถ้วยผมเลยคิดว่าสำหรับใครก็ตามนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับสองใบนี้ดูไพ่ใบนี้ก่อนไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของไพ่สี่ถ้วยเข้ามาสำหรับใครหลายคนผ่านมาหลายปีแล้วอันนี้ผมพูดกรณีเลิกกันเกินสี่เดือนนะครับผมจนถึงประมาณสองปีแล้ว ใครหลายๆคนถ้าเกิดไม่มีการคุยติดต่อกันสี่เดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าสี่ถ้วยเขาคงไม่กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่กลับมาเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไพ่ขึ้นมาว่าเก้าถ้วยกับ King of Cup ไพ่ใบนี้บอกว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆมันเต็มไปด้วยถ้วยผมไม่คิดไพ่ที่คนเลือกชุดนี้เนี่ยคุณเองสามารถเปิดใจได้นะแล้วก็มี King of Cup เข้ามาด้วยคุณก็จะหนีไม่พ้นคนที่ดีๆหรอก นะครับแต่มาดูกันว่าคนที่ดีเนี่ยเขาจะเป็นคนดีที่ทำร้ายเราหรือเปล่าเขาจะเป็นคนดีที่ทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจหรือเปล่าจะเป็นคนดีที่ ทำให้เราร้องไห้อีกหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอคนที่เหมือนกับ King of Cup เข้ามาคนที่พร้อมจะดูแลคนที่เป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่มีเหตุผลใจดีมีเมตตากับเราใส่ใจเรานั่นเองไพ่ King of Cup ใบนี้บอกว่าสำหรับใครถ้าเลิกมาแล้วสำหรับใครที่ตัดสินใจว่าไม่กลับไปขอฉันขอพอกับคนนั้นฉันขอพอความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายฉันขอพอกับความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงไม่เสมอต้นเสมอปลายไม่แน่นอนฉันขอเดินออกมาไพ่ขึ้นมาว่าเก้าถ้วยกับ King of Cup คุณจะพบเจอกับสิ่งที่มันเหมือนกับเก้าถ้วยเห็นไหมครับ ภาพความทรงจำต่างๆที่มันหดหู่เนี่ยมันเหมือนกับเดี๋ยวมันจะค่อยๆจางหายไปเองคุณจะเริ่มมีความสุขคุณจะเริ่มมีความรักที่ดีๆอีกครั้งหนึ่งคุณจะเริ่มก่อนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าเก้าถ้วยด้วยก็เลยเหมือนกับเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจไว้ทุกข์ให้กับความรักที่มันตายลงไปกับความรักที่มันมันจบลงไปแล้วนะครับผมอาจจะต้องลืมก่อนต้องตัดสินใจว่าจบก่อนถ้าไพ่เก้าถ้วยกับ King of Cup เขาบอกว่า คุณจะได้รับการที่เหมือนกับเจอคนคนนี้แหละที่เข้ามาพร้อมที่ดูแลเราแต่คุณอาจจะเป็นการที่เหมือนกับเราจะไม่ให้การที่เป็นครอบครัวกับใครง่ายๆเราจะไม่ให้หัวใจใครง่ายๆอีกเพราะเราเคยให้หัวใจกับคนที่ดีคนนั้นเนี่ยแต่คนดีคนนั้นเนี่ยมันตายไปไหนก็ไม่รู้คนดีคนนั้นเนี่ยกลับเลือกที่จะทิ้งเราไปหรือทำร้ายเรานั่นเองเราก็เลยเลือกเหมือนกับก่อนที่จะให้ใจใครอีกก่อนที่จะรักใครอีกเนี่ยขอเหมือนกับ ให้ฉันเหมือนกับศึกษาก่อนนะให้ฉันได้พูดคุยให้ฉันดูกับเธอนานๆเรื่อยๆก่อนว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าเธอจะรักฉันในสิ่งที่ฉันเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อไปเธอเปลี่ยนไปแล้วทั้งตัวทั้งหัวใจ นะครับผมเธอเป็นใครก็ไม่รู้ที่ฉันเหมือนกับไม่เคยรู้จักเธอเลย และไพ่ใบต่อมานะผมมีไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งดาบไพ่หนึ่งดาบใบนี้บอกว่าคุณถามว่าจะพบเจอคนนี้เมื่อไหร่สำหรับคนที่ไม่ได้เจอไพ่หนึ่งดาบบอกว่าคุณต้องตัดปัญหาตรงนี้แหละสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดไม่อยากกลับไปเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่แบบนี้ขอให้ตัดปัญหาไปก่อนคุณถึงจะพบเจอไพ่ขึ้นมาว่า The Hermit พบเจอคนคนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้พบเจอตอนนี้แต่ไพ่ The Hermit บอกว่าคุณจะพบเจอเขาก็ต่อเมื่อคุณตัดปัญหาซึ่งไพ่หนึ่งดาบคือผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเอามือเนี่ยไปจับดาบเล่มนี้อีกรู้มันเจ็บรู้มันคือดาบรู้มันมีดมันคมอ่ะ จะทำร้ายตัวเองให้กี่ครั้งจะเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อีกกี่ครั้งหัวใจของคุณจะเหลือที่ว่างสักกี่แผลให้ใครสักคนหนึ่งทำร้ายนั่นเอง ไพ่ The Hermit เข้ามากันหนึ่งดาบใบนี้บอกว่าผมคิดว่าบางทีเนี่ยเราไม่ต้องรอใครสักคนหนึ่งที่ให้เขากลับมาทำร้ายเราอีกเลยอย่าพยายามรดน้ำต้นไม้ที่ตายไปแล้วอย่าพยายามเอามือไปจับดาบอย่าพยายามเอามือเนี่ย หรือว่าเอาตัวเองเนี่ยทำร้ายตัวเองแหละนะครับผมเลิกทำร้ายตัวเองเลิกเสียใจเลิกเจ็บปวดเลิกร้องไห้ได้แล้วนะครับ และไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า King of Cup สี่ถ้วยเข้ามาแล้วก็ Wheel of the Year ก็อยากจะให้คุณเนี่ยรู้ไว้ก่อนเลยว่าการที่เขากลับมาเนี่ยก็เพราะเขาเห็นแหละว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนสำหรับใครหลายคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนั่นเอง โอเคครับก็นี่อาจจะเป็นการดูดวงส่วนตัวทั่วๆไปแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผม Pick a Deck แล้วก็ขออภัยด้วยที่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคนที่ชอบคนที่ ชอบหรือว่าโอเคกับมันเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็จะทำให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะผมขอให้ท่านเนี่ยเป็นอย่างที่ผมบอกไปว่าได้เจอคนดีๆเข้ามาได้แล้วแล้วก็หลุดพ้นจากความเจ็บปวดเลิกทำร้ายตัวเองเลิกคิดถึงตัดปัญหาซะเถอะนะครับผมอะไรไม่ดีก็ตัดทิ้งซะโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ด้วยนะก็เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วผมก็ชื่อหมอซองนะผมก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ